ปฏิบัติการท้าทายและเสี่ยงตายของทีมวิศวกรสำรวจและประเมินความเสียหายอนุสาวรีย์จอร์จ Washington หรืออนุสาวรีย์แท่งดินสอหนึ่งในสัญลักษณ์ของกรุง Washington ได้รับความสนใจจากกลุ่มนักท่องเที่ยวและสื่อมวลชนชาวอเมริกันตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากทีมผู้เชี่ยวชาญพิเศษที่เรียกตัวเองว่าทีมสำรวจสถานที่ที่เข้าถึงยากลำบากจำนวนสี่คนใช้เชือกเพียงไม่กี่เส้นโรยตัวจากยอดแขวนตัวเองทำงานปีนป่ายบนความสูงกว่าหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเมตรหรือประมาณห้าร้อยห้าสิบห้าฟุตบริเวณยอดอนุสาวรีย์ใจกลางเมืองหลวงของสหรัฐเพื่อสำรวจความเสียหายที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดแปด ที่สั่นสะเทือนแถบตะวันออกของสหรัฐในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา คุณสมบัติของทีมผู้เชี่ยวชาญพิเศษที่ประกอบด้วยชายสองคนและหญิงสองคนจำเป็นต้องมีความรู้ด้านสถาปัตยกรรมวิศวกรรม รวมไปถึงความเชี่ยวชาญพิเศษในการปีนไต่หน้าผาก่อนจะได้รับการคัดเลือกให้มาปฏิบัติภารกิจเสี่ยงตายบนความสูงเทียบเท่าตึก ห้าสิบ ชั้นท้าทายสายตาผู้คนให้คอยลุ้นระทึกอยู่เบื้องล่าง
I was just riding by here and I saw the camera crews back over there, and I knew they were looking at the uh, earthquake damage. But then I saw this guy up on the um, on the monument, and I'd never seen anybody up there before. It's really cool.
And we realized that he's a professional climber and he's checking to see if there's any cracks after the earthquake here. And I'm just glad I'm not him. <laughs>
ความรุนแรงจากแผ่นดินไหวและความเสียหายยังได้รับการตอกย้ำจากภาพวิดีโอในระหว่างเกิดแผ่นดินไหวของกล้องวงจรปิดที่มีภาพของนิโคเลตวิลเลียมเจ้าหน้าที่ park ranger นำชมอนุสาวรีย์กับนักท่องเที่ยวอีก ยี่สิบ คนที่ถูกเขย่าอยู่บนชั้นสูงสุดบริเวณช่องชมวิวภายในอนุสาวรีย์แท่งดินสอขณะที่ล่าสุดการสำรวจความเสียหายภายในของอนุสาวรีย์เสร็จเรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะการพบจุดเสียหายที่ร้ายแรงบริเวณสวนยอดแหลมที่เป็นพีระมิดซึ่งพบรอยแตกขนาดใหญ่จนมีน้ำซึมเข้ามารวมไปถึงลิฟต์โดยสารขึ้นลงภายในอนุสาวรีย์ แต่สำหรับการสำรวจภายนอกนั้นต้องฝากความหวังเอาไว้กับทีมสำรวจทั้งสี่คนโดยเฉพาะรอยแตกร้าวที่ยาวกว่าสี่ฟุตสังเกตเห็นได้ชัดจากระยะไกล
We actually have pictures of all the individual stones on the exterior. Um, and so what they're doing is they're gonna be taking pictures and examining the stones now to find out the extent of the cracking on the outside since the earthquake.
แม้จนถึงขณะนี้จะยังไม่สามารถประเมินระยะเวลาและงบประมาณสำหรับการซ่อมแซมได้จนกว่าจะถึงเดือนตุลาคม ซึ่งหมายความว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้จะยังคงปิดต่อไปอย่างไม่มีกำหนด แต่อย่างน้อยผลการสำรวจพิสูจน์ชัดเจนว่าโครงสร้างของแท่นหินขนาดใหญ่อายุเกือบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี สัญลักษณ์ของกรุง Washington ยังคงอยู่ในสภาพดี และจะยังยืนตระหง่านใจกลางกรุง Washington ต่อไป พินิจการตุลาชม VOA ภาคภาษา Thai รายงานจากกรุง Washington ครับ